ความโดดเด่นของหลักสูตรภาควิชาออกแบบผลิตภัณฑ์คณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ก็คือเราส่งเสริมความสนใจส่วนบุคคลของนักศึกษาแต่ละคนนะครับ ว่านักศึกษาแต่ละท่านนั้นสนใจออกแบบเรื่องอะไร หรือว่าสนใจไปที่หัวข้อใดๆเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของวัสดุนะครับ ในด้านของประเภทผลิตภัณฑ์ หรือในด้านของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ รวมไปทั้งยังส่งเสริมและก็ให้ความสนใจในด้านศิลปะและความงาม ควบคู่ไปกับความทันสมัยและเทคโนโลยีฝึกฝนในการคิดสร้างสรรค์นะครับ และจินตนาการพร้อมไปกับการคิดอย่างมีเหตุผลและตรรกะ ภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติของภาควิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ก็จะมีตั้งแต่วิชาแกน ซึ่งจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับ Basic Art and Design นะครับ พื้นฐานของศิลปะและการออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน Drawing การเรียน Painting การเรียนปั้น หรือการเรียนการจัดองค์ประกอบต่างๆ พร้อมทั้งการเรียนเขียนแบบ นอกจากนี้ก็จะเป็นกลุ่มวิชาบังคับที่จะมีการเรียนการสอนทั้งทางด้านการทำโมเดล การใช้เครื่องมือเครื่องจักร แล้วก็ฝึกทักษะการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการสร้างรูปสามมิติต่างๆ การสร้างงานกราฟิก วิชาที่พูดมาเหล่านี้ก็จะไปส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์
ความพร้อมต่างๆของด้านการเรียนแน่นอนเลยว่าบุคลากรของเราทั้งบุคลากรประจำแล้วก็อาจารย์พิเศษมีความรู้ความเชี่ยวชาญที่หลากหลายนะในแง่อุปกรณ์การเรียนการสอนนะคะเราก็จะมีโรงปฏิบัติงานอยู่ที่นครปฐมนะคะแล้วก็รวมถึงเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆที่สามารถให้นักศึกษาใช้งานเพื่อใช้ในกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในระหว่างการเรียนการสอนค่ะรวมถึงมหาลัยนะคะก็ยังมีแลบคอมพิวเตอร์นะคะที่สามารถให้นักศึกษาเข้ามาใช้งานตัวคอมพิวเตอร์รวมถึงโปรแกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนเครื่องมือเครื่องจักรดิจิตอลต่างๆที่มาช่วยนักศึกษาในการสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์นะคะที่มีความทันสมัยไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 3D printer นะคะหรือเครื่อง 3D scanner นะคะ
จบจากสาขานี้ออกไปก็สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายอาชีพ ยกตัวอย่างเช่นนักออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ หรือเจ้าของแบรนด์สินค้าต่างๆ เจ้าของสตูดิโอออกแบบนะครับ นักออกแบบรถยนต์ นักออกแบบของตกแต่งนะครับ นักออกแบบบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้ง ทักษะพื้นฐานนะครับก็คือทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ทักษะของการคิดแบบมีเหตุและผลใช้ตรรกะและสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องทักษะทางด้านฝีมือ
สำหรับช่องทางการติดต่อหรือว่าการติดตามข่าวสารของทางภาควิชานะคะ ผู้ที่มีความสนใจก็สามารถเข้าไปติดตามได้ 2 ช่องทางหลักๆนะคะ เป็น Instagram ก็จะชื่อ Product SU นะคะ ส่วน Facebook ก็จะชื่อ Product Design SU ค่ะ สำหรับนักเรียนนะคะที่สนใจจะเข้ามาศึกษาต่อนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 2 รอบนะคะ รอบแรกก็จะเป็นการรับตรงของทางคณะเองนะคะ ติดตามได้ที่ Facebook ของคณะนะคะ อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นรอบของ sutcas สามารถติดตามได้ผ่านเว็บไซต์นะคะ admission.su.ac.th ค่ะ ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะที่มีความสนใจแล้วก็มีความตั้งใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์การออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ เรามีความพร้อมทางด้านรูปแบบการเรียนการสอนนะคะ ที่มุ่งเน้นความคิดสร้างสรรค์เป็นสำคัญ ทางเรามีทั้งอุปกรณ์ แล้วก็มีทั้งบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญที่พร้อมจะให้การสนับสนุนได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ